Bann thammachart by Chersery Home สาขาแจ้งวัฒนะเปิดตัวศูนย์ดูแลผู้สูงอายุรูปแบบใหม่ครั้งแรกในประเทศไทยและเอเชีย โดยร่วมมือกับโรงพยาบาลสัตว์คชาเวชใน project Pet Friendly Nursing Home ที่นำสัตว์เลี้ยงบำบัด Dog Therapy มาช่วยดูแลสุขภาพผู้สูงอายุอย่างครบวงจร นายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันติประธานเจ้าหน้าที่บริหารเครือ Chersery Home กล่าวว่า ศูนย์แห่งนี้เป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่ผสมผสานการดูแลผู้สูงอายุเข้ากับ Pet Therapy เพื่อช่วยฟื้นฟูผู้สูงวัยที่อาจเผชิญกับภาวะสมองเสื่อมหรือความโดดเดี่ยวหลังออกจากโรงพยาบาล โดยกิจกรรมและการดูแลที่เหมาะสมจะช่วยให้ผู้สูงวัยกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆด้าน
ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์เก่งพงศ์ตั้งรุ่นสันตินะครับวันนี้เองเนี่ยก็เป็นการเปิดตัวนะครับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุรูปแบบใหม่นะครับชื่อว่า Chersery Home Senior Care สาขาแจ้งวัฒนะนะครับซึ่งก็ได้เป็น Nursing Home หรือว่าศูนย์ดูแลผู้สูงอายุครบถ้วนวงจรครั้งแรกของประเทศไทยที่เราได้เน้นเอาการดูแลนะผู้สูงอายุกับการใช้ Pet Therapy เนี่ยเข้ามาผสมผสานการดูแลผู้สูงอายุด้วยกันนะครับเพราะว่าผู้สูงวัยหลายคนนะครับที่หมอได้ดูแลอยู่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่หลังออกจากโรงพยาบาลนะครับกลุ่มที่มีปัญหาทางด้านสมองเสื่อมมีปัญหาทางด้านโดดเดี่ยวเหงาอยู่กับบ้านนะครับบางทีผู้ดูแลหรือว่าญาติเองเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาดูแลในการหาศูนย์ผู้สูงอายุที่มีคุณภาพนะครับที่มีทีมงานเข้าใจแล้วก็มีกิจกรรมที่เหมาะสมเนี่ยก็จะช่วยฟื้นฟูผู้สูงวัยได้ในทุกๆมิตินะครับก็อยากให้ทางอาจารย์แบงค์ได้ลองเล่าถึงแนวคิดของการใช้ Pet Therapy นะครับได้เข้ามาช่วยในของการฟื้นฟูผู้สูงวัยนะครับ
ครับผม
ครับ
นายนายสัตวแพทย์วริศวงศ์ลิขิตชัยกุลนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลสัตว์คชาเวชนะครับ ก็การการใช้ Pet Therapy นะครับ โดยเฉพาะเป็น Dog Therapy ก็คือการใช้สุนัขเพื่อเพื่อมาใช้ในการกิจกรรมบำบัดให้กับผู้สูงอายุนะครับ จริงๆแล้วในในต่างประเทศเนี่ยมีมีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะได้เข้ามาในประเทศไทย
อืม
ซึ่งก็จะเป็นทาง Chersery Home ของคุณหมอเก่งพงษ์เนี่ยแหละเป็นที่แรกเลย แล้วก็น่าจะเป็นที่แรกของเอเชียด้วยนะครับ การที่นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาตรงนี้เนี่ยสัตว์เลี้ยงมันจะช่วยประโยชน์ในเรื่องของการทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มีบางคนมีความเครียดภาวะเครียดหลงหลงลืมลืมวิตกกังวลนะครับ การที่ได้ดูแลสัตว์เลี้ยงก็จะช่วยเรื่องตรงนี้ได้นะครับ การที่ลูกการได้กอดการสัมผัสสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะทำให้ เขาได้รับความรักนะครับทำให้สุขภาพจิตดีพอจิตดีกายก็ดีไปด้วยนะครับ
ครับผู้สูงวัยหลายคนนะครับที่อาจจะมีปัญหาด้านการฟื้นฟูสุขภาพนะครับบางคนเนี่ยหลังผ่าตัดมานะครับกลับไปอยู่บ้านอาจจะไม่พร้อมอาจจะมีปัญหาด้านครอบครัวอาจจะต้องทำงานถูกไหมครับบางทีฝากพ่อแม่ไปอยู่กับคนรับใช้นะครับหรือว่าเป็นผู้ดูแลที่อาจจะไม่มีความเข้าใจเนี่ยบางทีก็อาจจะเกิดความเสี่ยงได้นะครับถ้าเกิดมาอยู่ศูนย์ผู้สูงอายุนะครับอย่างเงี้ยอย่างที่ Chersery Home สาขาแจ้งวัฒนะเปิดใหม่เนี่ยนะครับเรามีทั้งทีมคุณหมอนะครับมีทีมพยาบาลมีทีมด้านการดูแล มีนักกิจกรรมด้วยนะครับ แล้วก็พอได้น้องหมานะครับ หรือว่าเป็นสุนัขเข้ามาช่วยบำบัดผู้สูงวัยเนี่ยก็ทำให้เกิดมิติของการฟื้นฟูสุขภาพในทุกรูปแบบนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการมีความสุขกับการใช้ชีวิตในการฟื้นฟูด้วยนะครับ ครับในการดูแลทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น routine nursing care เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการมีการเสิร์ฟอาหารเช้าที่มีสุขภาพดีนะครับ การที่เราได้พาผู้สูงวัยในช่วงกลางวันนะครับ ช่วงเช้าช่วงบ่ายเนี่ยมามีกิจกรรมร่วมกันนะครับ หรือว่าเป็น group therapy มีการร้องเพลงนะครับ ใช้ศิลปะบำบัดเข้ามาผสมผสานนะครับ การคิดการใช้ดนตรี การใช้ศิลปะวาดรูปนะครับ รวมไปถึงการใช้ น้องสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับเข้ามาผสมผสานการช่วยทำให้มีการออกกำลังกายได้อย่างเหมาะสมนะครับ มีน้องหมาที่น่ารักนะครับ เป็นคนที่จะเป็นผู้นำในการพาผู้สูงวัยเนี่ยเข้าไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราจัดได้ทั้งวันในทุกๆวันนะครับ ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ การฟื้นฟูเนี่ยนะครับ เราก็ทำให้มีการจัดโปรแกรมเนี่ยอย่างเหมาะสม แล้วก็เป็นปัจเจกสำหรับแต่ละท่านนะครับ เพราะว่าการฟื้นฟูเนี่ยต้องเรียนว่าผู้สูงวัยร้อยคนก็ร้อยแบบนะมีบางคนมีปัญหาด้านหัวใจ มีปัญหาด้านกระดูกและข้อนะมีปัญหาด้านโรคประจำตัวนะครับ การที่เราได้จัดกิจกรรมนะครับให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายนะสภาพตัวโรคเนี่ยก็ทำให้การฟื้นฟูเนี่ยเร็วมากกว่าที่เราจัดเป็นแบบทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเรานะ
อ๋อค่ะก็สำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะหมอจะเสริมเพิ่มเติมนิดนึงว่าเอ่อการสร้างสุขภาพจิตใจที่ดีอะค่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงฉะนั้นใน Dog Therapy จึงนิยมที่จะมีการพัฒนาที่จะมาใช้กับผู้สูงวัยมากขึ้นเพราะว่าเขาจะช่วยพัฒนาทางด้านจิตใจเรื่องของอารมณ์แล้วก็มีสมาธิและกระตุ้นในเรื่องของเอ่อกิจกรรมต่างๆที่เราให้มี activity ที่ออกกำลังกายได้ด้วยซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าผู้สูงวัยเนี่ยกลับมา fresh ขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ก็เชื่อว่าตรงนี้ถือว่าเป็นศูนย์รวมครอบครัวที่ดีนะคะก็ให้สัตว์เลี้ยงเป็นตัวเชื่อมโยงค่ะ
ครับอย่างที่อาจารย์ขวัญได้เล่าไปจริงๆก็มีผู้สูงวัยหลายคนนะครับพอตื่นเช้ามานะเขารู้ว่าจะมีน้องหมาจะมีสัตว์เลี้ยงที่เขาต้องดูแลนะทำให้เขาเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยมันมีชีวิตชีวารู้สึกว่ามีเป้าหมายของการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็สามารถจะเป็นส่วนหนึ่งที่เอาพาน้องหมาเนี่ยมาจัดกิจกรรมกับเราด้วยทำให้ผู้สูงวัยเนี่ยก็อยากที่จะลุกเดินอยากที่จะยืนอยากที่จะมีกิจกรรมนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความครบถ้วนในของการฟื้นฟูนะครับ จริงๆสาขาที่แจ้งวัฒนะนะครับก็เป็นแนวบ้านสวนนะครับก็เป็นสวนสุขภาพนะครับใจกลางนนทบุรีเลยนะอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนี่เองนะครับเราก็สามารถเดินทางสะดวกนะครับมีรถไฟฟ้านะครับผ่านด้วยเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่คิดว่าสังคมเมืองถูกไหมครับเราก็พยายามที่จะตอบโจทย์ครอบครัวที่อาจจะลูกหลานอาจจะไม่ค่อยมีเวลารู้สึกว่าต้องดูแลพ่อแม่ใกล้ชิดนะครับแต่ว่าพอเขาไม่มีเวลาเนี่ยเขาก็อยากที่จะมองหาสถานที่ที่มีทีมงานนะครับมีกิจกรรมที่เหมาะสมเนี่ยใกล้บ้านใกล้ใจนะฮะนี่เป็นแนวคิดของ Chersery Home ที่เราพยายามที่จะเป็นศูนย์ผู้สูงอายุใกล้ชุมชนนะครับเพื่อที่จะได้ตอบโจทย์สังคมผู้สูงวัยของไทยนะครับใช่จริงๆก็เป็น pain point นะสำหรับผู้สูงวัยในยุคที่อาจจะเริ่มเปลี่ยนผ่านแล้วนะสังคมตอนนี้นะครับแต่ว่าการที่เรานะครับในในแนวคิดของศูนย์เนี่ยพยายามที่จะจัดกิจกรรมนะครับจัดสถานที่ให้มีความเป็นมืออาชีพนะครับก็ทำให้เป็นที่ไว้วางใจกับครอบครัวได้มากขึ้นนะครับเวลาผู้สูงวัยทำไมฮะ เวลาเขาจะมาอยู่เนี่ยเขาอาจจะให้ให้ลูกหลานมาดูก่อนนะครับหรือว่าผู้สูงวัยเองเขาจะมาตัดสินใจเองนะครับเวลาเราเตรียมสถานที่ที่เหมาะสมได้มี ทีมพยาบาล มีทีมการแพทย์นะครับ มีกิจกรรมที่เหมาะสม มีพื้นที่ที่กว้างขวางเพียงพอนะครับ อากาศถ่ายเทสบายๆเนี่ยก็ความรู้สึกบรรยากาศที่ดีเนี่ยมันช่วยทำให้ความรู้สึกที่อาจจะ เอ่อเป็นการทอดทิ้งผู้สูงวัยนะครับ ก็จะรู้สึกน้อยลงนะครับ แล้วยอมรับกับการฟื้นฟูมากขึ้นนะ
หมอว่าเรื่องของความเข้าใจสำคัญ
ใช่ครับ
คือเราเข้าใจในกิจกรรมเขาก่อน แล้วเขาเข้าใจว่าการที่เขามาสังคมที่นี่เขาได้เพื่อน เขาไม่ได้ถูกทอดทิ้งฉะนั้นจริงๆแล้วอาจจะเป็นตัวเลือกใหม่ที่เปลี่ยนไปตรงที่ผู้สูงวัยอาจจะเป็นผู้ที่เลือกเองก็ได้นะคะ
ใช่
ว่าสังคมนี้ตอบโจทย์กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างผู้สูงวัยบางท่านเนี่ยไม่มีครอบครัวละท่านอาจจะอยู่คนเดียวนะครับการมีสัตว์เลี้ยงและยิ่งเป็น nursing home ที่นำสัตว์เลี้ยงมาอยู่ด้วยได้เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากเพราะว่าสัตว์เลี้ยงสมัยนี้ก็คือเป็นสมาชิกในครอบครัวบางทีเนี่ย น้องสุนัขเนี่ยอาจจะเป็นลูกของเขาเลยนะครับการที่มีสถานที่แบบนี้ก็ทำให้เขาสามารถเขาเรียกว่าใช้ชีวิตบั้นปลายไปกับสุนัขได้เลยประมาณนี้ครับ
อืม ครับ คือจริงในแนวคิดของการใช้สัตว์เลี้ยงเนี่ยครับเรามีทุกสาขานะครับ แต่ว่าก็อาจจะเป็นอีเวนต์หรือว่าเป็นกิจกรรมที่เราหาพื้นที่พิเศษให้นะครับ แล้วก็มีน้องหมา มีน้องแมวก็ได้นะครับ สามารถที่จะมาจัดกิจกรรมร่วมกันเป็นครั้งๆไป แต่ที่นี่จะเป็นที่พิเศษเลยครับ สามารถที่จะนำพาน้องหมาน้องแมวเนี่ยได้มาได้ในทุกๆอาทิตย์นะครับ สามารถที่จะมีกิจกรรมร่วมกันได้ อันนี้จะตอบโจทย์ผู้สูงวัยหลายคนที่อาจจะบางทีอยากมาพักฟื้นนะครับ แต่บางทีกังวลน้องหมาน้องแมว
ไม่รู้จะฝากที่ไหน
เอ่ออยู่ที่บ้านไม่รู้จะฝากที่ไหนนะ ก็สามารถที่จะเอามาเป็นเพื่อนรู้ใจในวันที่เขาต้องการฟื้นฟูได้ ครับจริงๆเราตอนนี้เราพยายามตอบโจทย์สังคมผู้สูงวัยของไทยนะครับ อาจจะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ แต่ว่า เรายังมองว่าถึงว่าเราเป็นตัวอย่างให้กับเอ่อทาง
ใช่
ต่างชาติ
ด้านสังคมโลกด้วย เพราะว่าต้องเรียนว่าในสังคมในโลกตัวนี้นะครับ ไม่มีประเทศไหนนะที่มี ผู้สูงวัยเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ แต่แนวคิดของการที่เราทำ Chersery Home กับทางกาชากาชาเวทนะครับ ที่เราพยายามที่จะหารูปแบบการบริการใหม่ๆ ที่จะเน้นเอาดนตรี เน้นเอาศิลปะ เน้นเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยเข้ามาผสมผสานการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยนอกจากที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแล้วครับ ยังสามารถที่จะต้อนรับชาวต่างชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนสามารถที่จะเลือกประเทศไทยเนี่ยให้มันเป็นจุดหมุดหมายใหม่ของการฟื้นฟูสุขภาพได้ครับสำหรับโรงพยาบาลผู้สูงอายุ Chersery Home นะครับ แล้วก็ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่สาขาแจ้งวัฒนะเปิดใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็มีพันธมิตรนะครับ จากทางราชาเวชมีทั้งหมอแบงค์หมอขวัญนะครับ ก็มาร่วมงานก็คิดว่าในการที่จะสร้างมิติใหม่ให้กับสังคมผู้สูงอายุของไทยนะครับ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมที่ดีที่จะฟื้นฟูสุขภาพสู่สังคมร้อยปีไปด้วยกันครับ
ก็สำหรับโรงพยาบาลสัตว์คชาเวชเองนะคะ ก็ยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ให้กับสังคมเช่นกันค่ะ เพราะเราเชื่อว่าสัตว์เลี้ยงก็เป็นจุดเริ่มต้นของสังคมที่ดีนะคะ แล้วก็สังคมเราก็จะน่าอยู่มากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะต้องร่วมมือกับองค์กรที่เรามั่นใจว่าเออมีศักยภาพ แล้วก็มีความปลอดภัยทุกผู้สูงวัยนะคะ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะ ก็ขอฝาก บ้าน thammachart ใช่ไหมคะ by Chersery Home
ครับ ใช่ ครับ ครับ สาขาแจ้งวัฒนะสิบเก้านะฮะครับ
ค่ะ
ครับผมก็ในฐานะเป็นเจ้าของโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลสัตว์คชาเวชก็เป็นโรงพยาบาลครบวงจรนะครับมีความพร้อมในการดูแลให้บริการรักษาสัตว์เลี้ยงทุกๆด้านนะครับแล้วก็คือตอนนี้ <coughs> อย่างในคนเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแล้วในสัตว์เลี้ยงก็เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้การที่ได้มาจับมือกันเนี่ยก็ทำให้เราเล็งเห็นถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่อายุสูงตามไปกับเจ้าของนะครับฉะนั้นตรงนี้เราก็มีความพร้อมนะครับและเดี๋ยวต่อไปก็คงจะมีกิจกรรมมีโครงการต่างๆที่จะเข้ามาดูแลสัตว์เลี้ยงที่สูงอายุเหล่านี้ควบคู่ไปกับผู้สูงอายุไปด้วยนะครับ
ครับ